ฮ่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาวันนี้ก็โผล่มาอยู่พี่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านน้องส้มโอ พี่น้องเอ้ย เอากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บัดสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่เตียงก็เข้ามาหา น้องส้มโอเนาะ พี่น้องเอ้ยกับครอบครัว หลังจากมาแต่หาน้องปลาพี่น้องเนาะ พอดีน้องเมฆก็ให้เพิ่นนั่งอยู่ห้าน ขายน้ำพี่น้องเอ้ย อยู่นอกผู้ ทางใกล้บรรทัดผู้มันมีลักสัญญาณให้เพิ่นโหลดคลิปเนาะ อ่าว่ามันลงมาพี่เลยมันบ่มีลักสถานีบ่มีสัญญาณ บ่เตียงอ่าสิเอาเครื่องมาแวะให้อีหล่าเพิ่นมีแม่ป้าเพิ่นฝากให้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ พวกมาม่าพวกอ่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องแล้วก็เครื่องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ อ่ามาไว้ให้เพิ่นได้กินได้ยากเนาะ อืม มาแวะให้เพิ่นแล้วก็สิกลับออกไปแล้วก็สิกลับขึ้นไปพุ่นอีกไปจ่ายค่าน้ำเจาะน้ำบาดาล ให้ทางน้องปลาเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปหาอีหล่าเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ย ฮ้อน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 
โดยสบายดี
เออสบายดีล่ะสบายดี อ้าที่โต ฮ้อนลีอันนี้
ฮ้อนเลย
อ้าโต
เอามาให้พอนั่งน้ำ
พากันดูได้ได้นี่เนาะอยู่ ฮ้อนเหี่ยมไปเพี้ยพี่น้องเอ้ยป้า
แหมจำต้มฮ้อนฮ้อนลวก
สบายดีได้เด้อ ฮ้อนลีเนาะป้าโต
ใส่ละหน่อยไปใส่แหละคือ
อ่า
บ่โอ้
อืม
บ่มาสบายดีเพิ่น
โดย ใช้พอเจ้า
อยู่หลังบ้าน
โอ
ว่าว่าสิ้เป้าน้องเพิ่นว่านี่ว่าให้ป้ามาส่งยังบ่เห็นมาส่ง
มันนี่บ่
โดยยังบ่ฮอดดอกบ่นี่ฮะ
อื ม สรุปน้องหรือเอ้ยนะ
อ้าย
ไอ้โอ้ว่า
อ้าย
เออว่าเมื่อนั้นคือไอ้สบายดีไอ้สบายดี
โดย มายืนทางนี้เอ้ย
เอ
มันจะบ่ฮ้อนปานใด
อโดยโดยโดย เอ้ กินข้าวแล้วลูกละมื้อนี้
หุง กิน
กินแล้ว
กินกับหยังอันนี้ไม่เนี่ยนะ
แกงหน่อไม้หุงข้าว
อื
ข้าวเอามา
ม
แต่พุ่นแหละแต่อยู่หนองพงพุ่น
อ่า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 ยังบ่เบิดอยู่
หมูจำจิ
ยังได้ยอม
โดย
ป้ายอมกิน
โดยยอมยังเทื่อเราอยากหุงเนาะเทื่ออยากต้ม
โดย
อ่า
ข้าวเปียกไปซะ
โดยโดยโดย
มันหอมเลยตัวนี้
อ่าเม่นและข้าวหอมมะลิ
แซ่บ โดย
เนาะข้าวไทย
โดย
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่า มีไผแวะมาหาอยู่บ่ช่วงนี้
บ่มี
บ่มี
บ่
มีแต่บ่เตียง
มีเลย
โดยมี
มีเลย
อ้าย
แต่พอเตียงคนแหละ
อ่า พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะบ่ทวงบ่ทันเป็นได้เฮือนซาน
โดย
จังว่าแหละยังสมอยอยู่
เอ่อลุงเฮิมบ่ซื้อมาให้หรือว่า
โดย
อืม
อ่าเพิ่นทันได้ว่าแนวใดบ่
ยังบ่ทันได้
ยัง
อื
ว่าอะไร
ม อืมอืม คงสิดำเนินการอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้อนลีไปใส่ก็บ่ได้เนาะป๊
โดย
โดย
อดตะ
เดี๋ยว
เหี่ยมแท้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไก่ให้ผลิตนำก็ยังบ่ได้ไป
อือ
เพิ่นมาเล็กนำ
ฮ้อนพลึกพิโลดิ
โดย
โอ้โธ่ ตายตายตาย อ่าบ่กล้าฮอดสิไปสิได้ อ่า
เพราะมันนอนอันนอนแหบหาหาหาหอกกันเนาะ
บ่
ไปแม่มานะว่าเพิ่นว่า
คือบนเตียงวะ
บ่บ่จื้อรถข่อยว่าบ่บ่จื้อรถข่อย
ขน้อยจื้อขน้อย
จื้ออยู่อ๋อ
จื้อจื้อแน่นะเอาอันอนามัยขน้อยจื้อตัวมันมีหูอะนะ
เออ ตัวมีรูปหยัง
หู หูมือ
รูปมือนะ
โดย
<laughs> แต่บ่มีรูปมือนี่บ่จื้อนะแต่เบิ่งเนาะ
โดย
<sighs> ฮ้อนอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่
โดย
เมืองลาว อ่า เบ่งมาทางพี่แหน่ทางต่างประเทศเนาะ
โดย
อ่าคือสิเย็นจ้วยๆคัก
เป็นบ่ได้จะนอนก็ล่มมาอีกเอาตายโรคบาดนี้
เพิ่นเฮ็ดหยังทางหลังบึ้มๆๆๆๆ
เบิกเลย
อืม
สองสามมื้อ
ล้มต้นไม้
อื
มาล้มอยู่นี่
ม
ก็ไปล้มอยู่ป่า
อืมๆๆๆต้มอยู่ป่าพุ่นอีก
โดย
สิบุกเบิกเฮ็ดดินจัดสรรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแซวๆๆอยู่ อ้าย
จนลืมอ่ะนะลืมเอายานางค่ะพอเตียงพอเตียง
บ่
ไปแล้ว
โดย
ลืม
พอเตียงหยอกกับขนอย
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เขาจะเอา ใบงัวใบกล้วย
อ่าใบงัวใบควายลืมเพิ่นจะนั่งให้จะนั่งให้
ไปคนเมื่อ ลืม
เออ
เอ้ยแล้วกันแบบนี้ อ่า
พอดีได้มา
เป็นหยังดอกค่อยมาได้เลยอยู่
เด้อ
พี่น้องเนาะ อ่าถ้ากลางเว้นไปซิก็คือสิเหี่ยวบ่ได้นี่ ต้องต้องตอนแลงๆอ่าตอนแลงๆก็ได้แล้วค่อยแวะมาเอามื้อมา
โดย โดยโดย
โดย
อ่าตอนแลงๆบัดสิเมื่อบ้านน่ะก็สิแวะมาเอา
โดย โดย
อืม
ก็ดีคือกัน
อืมแต่เอาตอนเว้นน่ะเพื่อไปพุ่นหอบพุ่นหอบพี่ไปเมื่อฮอดบ้านน่ะแม่นมันนั่นเบิด
โดยตากแดด
ตากแดด มื้อนี้ข้อยเอานั่นมาให้เอ่อเอาปลากระป๋อง
โดย
อ่า
โดย
พี่น้องแม่ป้าเพิ่นให้ซื้อเอาปลากระป๋องกับ แนวล้างห้องนอกห้องน้ำมาให้
โดย
อ่า
โดย
เบิดแล้วบ่ตะกี้
อัน
ยัง
ปลากระป๋องอืม
ยัง เออยังอยู่ช่องปอง
ปลากระป๋องยังอยู่
สองปอง
โดย
โดย
อืมโอ้ยกินคาบเดียวก็เบิดซะนะ
เห็ดตกไม้เด้
บ่
โดย
อยู่ไสอยู่ไส ว้าดอกไม้อีกเลย
โดย
เอามาแต่พุ่นบ่ได้ได้นี่
เอามาแต่คนเลย
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ทันได้ล้างเลยยัง
อ่าอ่าอ่า ดอกไม้ กกไม้บ่เตียงทอง
โดย
โอ้ย
ดอกปลากระป๋อง
อ่า ออกเป็นไข่เลยนี่เนาะ
โดย
อ่ากกไม้นี่ออกเป็นไข่เลยพี่น้องเอ้ย พิลึกพิโลอีหลี อ่าตัว จนตายสีบ่ได้ตากแดดเฮิงอีหลี
โดย
มีทั้งตัวเก่าตัวใหม่
โดย
นี่ตัวเก่านี่ นี่ตัวใหม่
ตัวเก่าคือกันอะไรมันตัก
อืม โอเคโอเคไปสมาเอามาเอาอีละ
เตียงเจ็บตรงไหน
อ่าเจ้า อ่ะพี่น้องไปไล่มองไล่บอนเอานี่มาให้อีละก่อน ขึ้นไปไปนางเอ้ย ขึ้นไปลูกละเออ เดี๋ยวเด้อ
จะแม่นบ่
ฮะเบิ่งอันเอาเอามาผู้ผู้แปลงร่างผู้ เออเอามาบ่น่ะโดย มา เออปลากระป๋องหันสี่แพ็คนะ เอามา นับมา ไปสิแบ่งกันหลายบ่นะเออสี่
สาม สี่ถุงในถุง
แม่สี่แพ็คลูกเออนมหนามาโดนมหนามากินมาไปกินขนมนะกะมา
ในถุง ได้นี่
ขนมมามาสามซบฮะเอาไว้ซบหนึ่งฮะ เออเอาตัวนั้นมาโดลูก
อันนี้ได้สะ
เอา แม่นเอานี่ไปเป็นเนี่ยนี่เออเอามามา เออเอามาขนมให้กันมา
ตัวนี้
เออเอามากินเอามาไว้เบิดนะ
เอาเอาลายแท้
เออเจ้าไว้ซบหนึ่ง เจ้าไว้ซบหนึ่งเอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นเออแล้วตัวน้อยน่ะเอามา
ตัวนี้
แม่น เออเอามาอีก
ป่า
เออ เออมากินแล้ว
ลายแท้
อ่ะผู้แปลงอันนั้นเลย อืมเอามาแปลงแปลง โอเค ลงมา อ่า ไปคนไปป่ะนี่ คนไปตูบเจ้าพุ่น คนไปไหว้ นี่ป้าเป็นผ่าเงินมาพันบาทนึงดอกแต่ว่านี่มัน เหลือแน่นอนปลากระป๋องกับเกือบพันแหละสี่แพ็ค
ลาย
ห้าแพ็ค ห้าหกแพ็คหกแพ็คกับพันนึง
บ่บ่เสียนะฮะ
เขานี่กระสอบละแสนปลาย
บ่ชัว
เออ
เองให้เป็นแม่กระจงบ่มี
เอาให้ ปันกันปันกันปันกันกินน้ำมันนี่แหละเออเฮ็ดได้ นี่ละเออไอ้ อืม อืม โดนพอจะได้มาเถื่อก็ได้เอามาให้
โดย
อ่าพอได้ไว้กินแต่ไม่ได้กิน
โดย
เออเอาขนมนี่ก็เอาไปกินแบบสะใจแล้วเอา
เออ
อืม กิน เอา
กินแล้วอยู่คนจะบิดกินหมดโอ้บ่จักอิ่มบ่
บ่
เลย
อ่า
ต้นเมืองในนำข้าเจ้าผัดว่านะ
เองว่ากินกินกระจงแม่เองว่าเจ้าน้องเพิ่นมาให้เห็นอีกเรื่องมากเพราะว่า
ในตู้ผัดบ่มีไปเบิ่งในคลิปเพราะว่ามีขนมบัดไปเบิ่งในตู้บ่มี
ไม่ใช่
ในดงพุงไปเบิ่งน้ำเพิ่นผะเห็นขนมในตู้เต็ม
จะอยู่ตรงพูเพิงนะ
อื
บัดไปเบิ่งในตู้บ่มี
ม บ่มี
โดย
อืมมันเบิดแล้วเห็นเนาะ
โดย
เห็นยังไง ฮะกุ้มหลายเติบอยู่ดอกปลากระป๋องก็สี่แพ็คบาท
โดย
สี่สิบกระป๋อง
โดย
อ่าทำสิกินนะเอาแก้กินรถอีกนะ
กินแล้วนะ
ถ้าอยากจะกินรถลูกละอืมนมนมนี่เอา
ไปถามหมากยังเสาน้ำแข็งว่าบ่กินบ่กินตัว
เห็นไหม
ฮะ
มันสิเกะนี่แต่ว่า
นี่แบบยัง หมักองอนนะ
ตลาดบ่อืม
โดย
อืมอืมอืม
บ่บ่กิน
เงินบ่พอ
เงินบ่พอ
มันแพง
โลเท่าไหร่ลูกละ
อะไรเจ็ดสิบป่ะแม่นแหละ
เจ็ดสิบ
อืม เราก็ได้ยาก
อืออือ
แพงทุกของทุกอย่างเดี๋ยวนี้ก็ได้
โดย
เออขนมเลยก็กล่องละสี่ห้าสิบหกสิบ กินเออปันกันกิน ไปปันกันน้ำ
มาเพาะ
อืม
เอาหน่อย
อืมอืมอืม
โดยพอ
บ่
อ้าวนี่พ่อเจ้า พ่อเจ้าต้องกินตัวนี้
ขอบใจ
เออไปให้ไปพ่อเจ้ากับลุงไป
เพาะ
จะได้มีเหือมีเฮง เออ
ความชอบทำอยากให้เพิ่นอยู่
อ่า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  เฮ้ยเป็นยังไงนะ
แต่ว่าเขาทำมีรถบ่มีแล้ว
อ่า มายามใดคือเห็นใช้ส่งเสื้อตัวเก่าอยู่
เราบ่มีเสือ
บ่มีบ่
อันขน่อยซื้อให้เพิ่นน่ะสุดหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวคำว่านั่นเดี๋ยวบ่น่าจะชื่อมาฝาก
บ่มีบ่มีโดยบ่มีเสือนุ่งผ้านุ่ง
เออ
เอาส่งหมอนี่หั่นตัวหนึงส่งไผซื้อมาพอบุญพอเสียงบ่
อ่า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 
ผู้บุญสารวัน
อ่า
ซื้อมาให้ไปหมอนี่โจสีดำให้เพิ่นนุ่งมัน
อืม
โดย
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
เอ้ย นะ บ่ได้มาก็บ่กล้ากินหึ
บ่มีตังเนาะ บ่มีตังย่างให้พอเตียงหนัง
บ่เป็นหยังลูกหล่ะบ่เป็นหยังจักหน่อยข้อยก็กลับแล้วข้อย
โดย
แวะข้อยไปหลายบ่อน มาแต่ดงเห็นพุ่นแล้วก็สิแล่นไปอีก
โดย
โดย
เอาเครื่องอันนี้มาให้เจ้า อ่ายันว่าบ่มีแนวกิน
โดย โดย
หม้อยังซะ
แกงแกงหน่อไม้ซื้อหน่อไม้แต่วานนี่เลยแกงหุงข้าวบัดนี้
อืม หุงข้าวกินติ
โดย
เอ้ย กินแล้วแหละหุงกินโลดมื้อหน้าเฮาสิเอามาให้ก็ได้ข้าวเจ้าน่ะ
โดย โดย โดย
มันยากดอก อืม
อยู่เพิ่นนั่นแบ่งพ่อเฒ่าแน่เพิ่นเห็นเขาเจ้าแล้วเพิ่นหุงเด้
อื
เวลาแกงหน่อไม้
ม
ตัวนี้เชื่อเมียนแล้วว่ากิน <laughs> มันหอม
<laughs> โอ้ยเนาะ
ไปกินเองไปต้มข้าวเปียกเด้
<laughs>
จะต้มข้าวเปียกก็แบ่งให้เพิ่นกินอยู่แล้ว
หญ้าหญ้าจกออกมายามใดดมบาดนั้น
ดม
โดย
มันหอม
โดย
หอม
เออดมไปดมมามันก็เบิดกินแล้วบ่กินจักเทื่อมันก็จืดแล้ววะ
โดนเติม โดนเติมได้นี่มันได้สองสามเดือนแล้วบ่
อื ม อืมอืมกินโลดกินโลดแต่ข้าวเหนียวยังอยู่บ่
ยังก็เดะเบิ่งอยู่ในยังก็บ่หลาย
อืมพอดีแล้ว มาเติมกัน
โดย
อ่าเดี๋ยวมื้อหน้าสิเอามาให้ใหม่อีก
โดย
เฮ็ดได้จักสิไปหากินไปสั่งเนาะอยู่ในในมื้อนี้ก็บ่มีไปสั่งพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นอยู่ ปลูกมะพริกก็ เขาเจ้าว่าปลูกมะพริกปลูกมะฮุงบ่บ่อยากเป็นได้ดินนั่น
อืม อืมอืม มันดินดงเนาะ
โดยดินมันดินทราย
ดินทราย
โดย
มันอยากปลูกยากหน่อยนึง
ปลูกง่าย
อ่า
ได้ไปที่
มันต้องปลูกเกี่ยวกับมันหั่นน่ะ เกี่ยวกับของอยู่ป่าอยู่ดงคือจะนั่งนี่เพิ่นงามเฉยเนาะ
งาม
เออ
คันมีดินแนวแบบดินดำๆดินดงดินหยังมาใส่
เออ
ปลูกคือสิงาม
เออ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  ใส่ก็ต้องใส่ปูนใส่ปุ๋ยเอารีโลแล้วมันจังสิได้
โดย
เออ
เผาเผาอันขี้แยบ
ไปเอาแล้วบ่ขี้เกียจมันน่ะ
เอาเลย พอสิเผาอีกอยู่สิเฮ็ดนานพัก
อืม อืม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 
ซื้อใบผักบัวมาเด้
อืม
ผักบัวเลยมาว่าสิเอาใบมันออกเลยสิ
อืม ปลูกไว้ก็ได้ครับมันพอปลูกได้ก็ปลูกแล้วก็ไปขายคือประประ
โดย
ประตูน้ำใสนี่พอได้อยู่ มือสิบมือเช้าก็มันเป็นหมากก็ได้ ตลาดใกล้ๆก็ใครอยู่
โดย
เอ้อเอาจักสิเป็นบ่เป็นแล้ว
จังว่าแล้วเป็นดอก
มัก มักพริกมะเขือมักแข้งมักถั่ว
กำลังเป็นดอก
เนาะ อืม
หมากหมากมะเขือเป็นหมากหมากหนึ่งแหละ
แล้วก็หมดอันนั้นมาจุมัน
บ่อื
โดย
ม บ่พอฮอดป่นชับหมากเดียว <laughs> สิเนียนกินก็บ่อิ่มนะ อ่าปลูกหลายๆอ่าสิได้เอาไปขาย
เมืองเมืองน้ำเอ๋ยปูป้ามือนะ
อ้าว
ยังเกาะพอพอเตียงว่าฝนตกบ่
เออกินเอียงวะ
อันน่ะก็
กินข้าวเตียงง่ายเงอะ
เตียงเตียงไงเงิบนะ
ว่า
พอเตียงอ้าวฝนตกฝนตกพอ
โดย
เออ
เตียงลูกพอเตียงง่ายพอจันตกเตียงกับพอ
เออเออเออ
พอยาว
เออเห็นอยู่บ่
ผู้ยาวผู้ยาวดึกกระตุกแสนไผก็
เลย พอเตียง
เล่นแต่
<laughs>
แลนออก
กลุ่มเลย
<laughs> พอเตียงแลนออกนอกคนหมู่เลยพอเตียง
นี่แบบนี้ได้นี่
โดย
เออเตียงมือของเจ้าเนี่ย
พอเตียงแลนออกนอกทางพอ
<laughs>
แล้วก็พอเตียงเอาเอาส่งให้พอจัน
อด
ก็ได้เบิ่ง
เปลี่ยน
อดหัวขนาด
ก็ได้เบิ่งนี่แหละแต่มันมามันมันอันนั้นให้เบิ่งเลย
เนาะ พออันนะพอเตียงเอาส่งให้พอจันเปลี่ยนเลยพอเตียงหลักถ่ายพอจัน
อืมว่ะ
โดย พอพอกล่องเรา
<laughs>
ขอไปใกล้ได้กล่อง
เออ <laughs> โอ้ยเนาะ
เตียงว่าข้าวเด้แล้วว่าเตียง
อืม <laughs>
ข้าวก็หอยแหละขาแล้วอะ
เฮ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นของ อ่าแม่ป้าเพิ่นเนาะอีหล่าป้าเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่น
โดย
ฝากเงินมาให้พ่อพันหนึ่งให้ซื้อเครื่องมาให้แต่ว่ามันมันก็เกินพันนั่นแหละแต่พ่อเอาของพ่อเองนั่นแหละซื้อน้ำเติมใส่
โดย
โดย
พอได้มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งมีทั้ง นี่แก้เบิ่งดูนะแก้เบิ่งดู อืมน้ำยา
โอ้ยาเป็ด
น้ำยาล้าง
โดย
ยาเป็ดยาล้างห้องน้ำแล้วก็แปรงพวก
โดยเออตัวนี้แหละอยากได้ตัวนี้แหละ
อ่า อ่าตัวนั้น
คิดดูไปยามใดก็ลืม
<laughs> แล้วก็ข้าวขนมแล้วก็ปลากระป๋อง
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย เออพอได้ ล้างห้องนอนห้องน้ำห้องใน
โดย
<laughs> ไม่ล่ะหันหน้ามาพี่แล้วก็นบมือผากขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณแม่ป้าเพิ่นในอยู่ทางฝั่งไทยเด้อ
ขอบ ขอบบุญขอบคุณนำหลายๆ
ขอบคุณนำละลายเด้
ให้บุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย
อ แห้ง โดย
รวยสุดสอผ้าพอเตียงคือกันเบิดทุกคน
โดย โด ย
ที่เอาของอยากของกินมาให้ให้ลูกให้หลาน
ลูกให้หลานนี่
ให้ร่ำให้รวย
ร่ำด้วย
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ พอ แม่ป้าซอยหลายมาสำใดก็ขอให้หลายกลับคืนสาธุ
สาธุ
โอ้ยพอได้เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน
อ่าเจ้าเจ้าเจ้า
โดย
ไปฉันพอไปเวียกต่อก่อนเด้อมันหลาย
โดยอย่าลืมอย่า
โดย
หลายหม่องหลายบ่โอเคโอเค
ลืมมาจะนั่งนะ
โดย
มา
โดย
สบายด
ใหม่มาให้แน่ลูกละ
ี
เออโอเค เอาเวะนี่กินมาให้ยันว่าบ่มีแนวกิน ตอนแรงๆเทื่อมันคำมันได้ใดก็สิบอกดอกบ่เป็นหยังป้าไว้นี่แหละ สบายดีเด้อลูกหละเด้อโด
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ยสบายดีได้เด้อ เจ้าเจ้าเจ้าโดยลูกหละโดยโดย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้น้องน้องเมฆถ่าอยู่ตัดคลิปถ่าลงคลิปถ่าอยู่ทางบรรทัดอยู่เนาะเดินทางกันอยู่ดีมีแฮงเบิดจุคู่จุคนขอบบุญขอบคุณแม่ป้าใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นและฝาก หาเครื่องฝากของอันฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อเครื่องซื้อของมาให้ อ่าทางอันน่ะ ครอบครัวของน้อง อ่า ส้มโอพี่น้องเอ้ยหรือน้องรอดเนาะก็ขอให้เจ้าเจ้าจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสะได้ความไข้อย่าสุมีเนาะ อยู่ดีมีแรงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งตลอดปีและตลอดไปสาธุ เด้อแม่ป้าเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วพาไปพามาไปด่วนๆไปหลายหม่องหลายบ่อนไปจวดพี่น้อง